สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ชุดน่ารักมากเลย
แป๊บนึงนะคะ นักแสดงจาก WABISABI นะคะ ตอนนี้
ล้น
ต้นแถวนะคะอยู่ที่
<laughs> เดี๋ยวมาหน่อย
เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่ปลายแถวอยู่ที่ห้วยขวางนะคะ ตอนนี้
ขออนุญาตไปยืนข้างล่าง อาจจะต้อง ซ้อนไหมคะซ้อนไหมพอไหมคะลูก
ซ้อนไหมซ้อนเป็นสองแถวแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้ พี่สไปซ์ขา
ขอสองแถวแล้วกัน
ซ้อนสองแถวแล้วเดี๋ยวข้างหน้าแนะนำตัวเสร็จปุ๊บเอาแถวหลังขึ้นมา
สลับกัน ได้ค่ะงั้นขอซ้อนหน่อยค่ะขอเป็นสองแถว
ได้ค่ะ งั้นขอตัด แต่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมตรงไหน ขอตัดตรงกลางไปค่ะ ด้านหลังค่ะซ้อนสองแถวให้พี่หน่อยจ้า
โอเค เดี๋ยวขอจัดสรรพื้นที่แป๊บนึงเพราะเขาจัดเต็มให้สำหรับงานนี้จริงๆมากันเยอะและแน่นมากๆอันนี้แทบจะมาหมดบริษัทเลยก็ได้ขาดแต่บัญชี
ค่ะ ใช่ฝ่ายการตลาดก็คือแต่งตัวแต่งหน้าอยู่นะคะตอนนี้
ถูกต้องแทบจะมากันหมดออฟฟิศแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวขอไมค์สักครู่หนึ่งให้น้องจะแนะนำตัวกันหน่อยถ้าใครให้แนะนำตัวนะคะฝากยืนด้านหน้าหน่อยละกันเนาะจะได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวได้เลยจ้า
ไปค่ะเริ่มจากฝั่ง
สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับจากสมนนาวิโร
น้องเอิร์ธจ้า
สวัสดีครับแซนต้าครับพงศพัฒน์อุดมโภชน์ครับผม
สวัสดีค่ะ มายาชนิชาพิงทองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะปนัดดาแก้วหวาค่ะ สวัสดีค่ะ ออมสินค่ะ วรัชยาโนเยี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะวรินทร์พรกรสิริศรีค่ะ สวัสดีค่ะพายอาค่ะ สวัสดีค่ะ แซมมี่ค่ะ
สวัสดีครับโอ๊ตครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเต็มครับผม สวัสดีครับโค้ชครับ สวัสดีครับพี่บ้อครับ
ครับผมเอาล่ะจากนี้ไปน้องๆด้านหลัง
สลับกัน
สลับกันนิดนึงให้พี่หน่อยมาค่ะ
ขออนุญาตสลับแถวกันนิดนึงด้านหลังมาด้านหน้า ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับผมอาร์ตครับ
อาร์ตครับ
สวัสดีครับริวครับ
สวัสดีครับต่อครับ
ครับ
สวัสดีครับเม้งครับ
สวัสดีครับโอครับ สวัสดีครับสุดยอดครับ สวัสดีครับเต้ครับ
เธอเขามากันเยอะมาก
มากันเยอะมาก อ่ะ
ทับใจ
บททดสอบต่อไปนะฮะถามพิธีกรนะฮะว่า
สามารถจำได้ไหมเหรอ
คนไหนชื่ออะไรกันบ้าง เราเล่นเราเล่น
นะคะเขาบอกตามแต่แน่นอนว่าน้องๆเนี่ยเขาเรียกว่าให้เกียรติกับงาน
ข้ามไป ถูกต้อง
ขนทัพกันมาแบบแน่นมากๆเลยนะคะ และน้องๆอยากจะทราบนิดนึงว่าในแต่ละคนเนี่ยเขามีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะในขณะที่ตอนนี้อาจจะ on air อยู่หรือว่ากำลังใกล้จะ on air หรือกำลังถ่ายอยู่ก็ได้
ค่ะ
นะคะอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆกันนิดนึงเนาะค่ะ ใครดีคะใครฝากก่อนเริ่มก่อน
ตาเอิร์ธเลยครับ
อะไรบ้าง
ขอแบบเป็นตัวแทนในแต่ละเรื่องแล้วกันเนาะมา
ได้ครับ ครับผมก็ เฉพาะผลงานที่กำลังจะ on ใช่ไหม
ค่ะกำลังถ่ายอยู่ก็ได้ได้หมดเลย
โอเคครับที่กำลังถ่ายอยู่นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับรุ่นรัก 12%นะครับผมระหว่าง
12%
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมฝากลุ้นรัก 12%ด้วยครับผม
อ่า
สวัสดีครับ ก็ฝากคุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ด้วยนะครับ
ครับก็คุณหมอครับเหมือนน้องเต้ครับผมก็ยัง on air อยู่นะครับ ทุกวันพุธก็ไปดูได้ทาง GMM แล้วก็ rerun ทางอาชีอีครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็มี 12%เหมือนกันครับ แล้วก็ Would You Be My Love ครับที่ on air ครับ
ก็มิกกับพี่ต่อเดี๋ยวมีองศาสูงครับ
ครับก็ของริวก็มี 12%ครับ แล้วก็เชือกป่านครับผม
ของผมตอนนี้ก็รอเชือกป่านครับผมแล้วก็ TWS รักกันบนโลกแตกครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเป็น Boy Band The Series ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ฝากด้วยครับ ด้านหลังล่ะด้านหลังล่ะ เอาล่ะถึงเวลาการสลับกลับไหมคะตอนนี้อ่ะสลับกลับให้พี่หน่อยจ้า เนื่องจากคนเยอะนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
มาฝั่งนี้เลย ผลงานของเรา
อ๋อโอ๊ตก็มี 12%แล้วก็สายรหัสสับโลกนะครับผม
ครับ
ครับผมของเบนก็มีลุ้นรัก 12%นะครับ แล้วก็ Coffee Melody ครับผม
ครับผม
ของโค้ชก็มีลุ้นรัก 12%เหมือนกันนะครับ ครับผมพี่ป้อก็ลุ้นรัก 12%เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็มีไลฟ์นางน่ารักของมาเฟีย สารหัสสัตว์โลก แล้วก็ ล่าสุดไปโผล่แล้วแต่ดาวกับสุดยอดแล้วนะคะเมื่อคืน แล้วก็ รอถ่ายเชือกป่านค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ต่อเลยค่ะ
ค่ะก็ของไทยก็มี 12%เหมือนกันค่ะ ค่ะของเราสี่คนก็บอกไปแล้วนะคะว่ามีโปรเจกต์ที่กำลังจะทำอยู่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชอบน้องคนไหนก็ไปตามผลงานของน้องกันได้เลยเนาะ
ใช่มีผล
ใช่ค่ะ
เออ
งานเยอะแยะมากมายเลยหลากหลายเรื่องนะคะ
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะมางั้นขออนุญาตดีกว่า ขอตัวแทนดีกว่า ขอตัวแทนจากแบบวาบิซาบิกันดีกว่า
ใช่ อยากรู้ว่าวันนี้คือเขามีบูธใช่ไหมคะค่ะ
อืม
เขามีบูธวาบิซาบิใช่ไหมคะแล้วเขามีอะไรมาแจกของแฟนๆหรือมีของรักอะไรมาแจกบ้างไหมเอ่ย
ใช่แล้ว มีไหมเรามีไหมเรามีกันไหม
ขอตัวแทนหน่อยค่ะ
มี
หรือว่าคิดในใจว่าอยากจะไปอยู่ประจำบูธไหนนะคะเผื่อแฟนๆได้ตามไป
ใครใครก็ได้ค่ะ
ครับก็ของวาบีตอนนี้ครั้งนี้มีมา2บูธครับเป็นเสื้อสแมนคอลเลกชันใหม่ของพี่แซม แล้วก็เซโลฮาร์ทครับของเอิร์ธแล้วก็เซรั่มใจยอนของพวกผมนะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้ครับสำหรับลูกค้าท่านแรกๆไม่แน่ใจ gift set เนาะจะมี gift set พิเศษให้ไม่ต้องซื้อเพิ่มให้ไปเลยครับผมก็ลองไปดูว่ายังมีอยู่ไหมครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็คืออย่าลืมไปเขาเรียกว่าอุดหนุนไปคอย support น้องๆได้และที่สำคัญ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องๆเนี่ยก็จะอยู่กันในการเล่นเกมตามบูธตามซุ้มต่างๆนะคะก็สามารถที่จะไปพบเจอตามเล่นเกมกับน้องๆได้เลยเราจะได้ใกล้ชิดกันกับแฟนๆด้วย
แล้ว ค่ะ เรื่องหลังงานไทย เรื่องแรกเนี่ยน้องถือว่าเล่นเป็นตัวสำคัญหนึ่งเรื่องที่คนทั้งประเทศเนี่ย เรื่องไหนออกมาเป็นบทนำเลยน่ารักเลย ความรู้สึกเป็นการแบบเล่นเป็นคนที่แบบว่าร้าย ไม่ร้าย
ใช่
ร้ายเป็นผู้ร้าย อ่ะ
ครับส่วนของเป็น Love Stage ก็มีคู่นะครับมีแฟนแล้ว
<laughs>
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทั้งสี่คนนะครับร้องด้วยกันนะครับเจอกัน เหนื่อยเหมือนกันนะร้องคนเดียว ก็คิดถึงน้องคิดถึงอ่ะก็ยอมรับว่าคิดถึง อ่ะแต่วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ ก็มีพี่ๆน้องๆจากเทอร์โบโมเทลมาด้วยงั้นขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆน้องๆกันหน่อยนะ
ยังไม่เต็มที่ตอนนี้ยังไม่เต็ม
เพราะฉะนั้นใครที่แบบชื่นชอบเขาเรียกว่าศิลปินเหล่านี้
ค่ะ
ต่อไปแน่นอน
ถูกต้อง
ต่อไปล่ะครับ
ครับก็ของก็จะมีเรื่อง Love Maker แล้วก็เรื่อง Trouble Maker แล้วก็ เล่นกับโฟร์เนี่ย
ครับผม
โอ้ย รักเชียร์มีบุญด้วย อ่ะต่อเลยค่ะ
จริงเหมือนต้องนะชอบ
จะมีปืน
โดนยิง
ดีอ่ะต่อเลยค่ะ
ชอบเพราะว่าผิงครับ
อุ้ย
สวย
โอ้ยฝ่ายบุญว่าสองคนนะ
ไม่ชอบการ
บ่ายโมงเองนะคะ
นะชิ้นใดก็ได้คอลเลคชัน House of
ใจเย็นนะ